กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จะมา อยู่กับผม เซม SEMA แล้วกันนะครับ ก็มาเล่นกับมาเล่น Minecraft วันนี้ อยู่กับผม Minecraft Pocket Edition อะไรสักอย่าง วันนี้จะมาเล่นกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อชิวนะครับ เอ่อชื่อไอชื่อไอครับ ไอไอสรันยูครับเพื่อนผม อืม วันนี้ก็ เล่น มาเล่นกับผมแล้วกัน เจอแล้วไป มาแล้ว ก็เป็น ที่ เพื่อนผม ทำเองนะครับนี่ เละหมดเลยผมตีทิ้งเลย เหล็ก มันเหล็กตีม่วงหมดเลย ไม่ได้ ไม่ใช่หลีกไปดิ
หรือว่าจะให้ตีตัวเอง
หลีกไปดิสัตว์
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เฮ้ยทำไมดาบเฮ้ยทำไม เราตีแกแล้วเราเหลือหนึ่งอ่ะ
หืม <laughs>
อุ้ย เชี่ย
เดี๋ยวว่าให้เราตีเอาไหม
กลัวตาย
เราได้ดูดแกมาดิ <laughs> เอิญ ไฟ
เจ้า มีปัญหาไหมสัตว์
นั่นของเขาหมดเลยนะเว้ยไม่เอา
ใคร
อ่านนี่ดิบนนี้
กูถามว่าของใคร
นี่บนกระจกนี่อ่าน มีตั้งหลายคนอยู่
ไม่ติดไฟวะ ของใครห้า
อ่านที่กระจกนี่ดีนี่
ของไป
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ SEMA ไปไป
พ่อมึงไงสัตว์ ใครหาพ่อตายอยากจะซูมเลย ทิ้ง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  แกตายเฉยเลยแม่ง มาต้องว่างในเซิร์ฟของเพื่อนผม ไม่ใช่เซิร์ฟเลยเขาไม่ได้เรียกว่าเซิร์ฟ เฮ้ย creeper เฮ้ย creeper
แข่งกันตีมา เดี๋ยวเลขแข่งแข่งดำน้ำไหม
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน
เราไม่เข้าเว้ย
เออมึงไปหา creeper ไหม กูไปด้วยไป
เชื่อ ฆ่าได้โว้ย
เหรอ ผม
เวลหนึ่งเลยครับ
วันนี้พี่พี่บุญด้วยเขาไม่อยู่ว่า ให้ผม แทนนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สนุกครับ ไม่สนุกอะไรครับ
อยากเห็นลาวาไม่อยากเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อุ้ยเฮีย พ่อ เนาะ
บอกไปแล้วว่าอย่า
มาดู skill กู เดี๋ยวผมจะเปิด skill ผมให้ดู
บอกแล้วว่าอย่าไปตรงนั้นเดี๋ยวมันตก
นี่สไปเดอร์แมน
เอ้มีชุดเกราะนะ
ปอมปะรมตาระรม
จะเอาชุดเกราะหาในกล่องคนอื่นเอาเอง
เออเดี๋ยวโอเคครับผมครับ ที่ใช้ผมที่ผมใช้อ่านก็ โมบายอะไรสักอย่าง จะไปช่างมันนะ โล่ง ของกูอะ มีชุดเกราะใส่ไว้ก่อนนะ เออไป แค่นี้ก็รอดจากหมู่ควันแล้วเว้ย เอ้ย กูตายได้ไงนี่
กูกดผิด กูกดประตูมึงดัก
โอ้หมอสัตว์
มาจากหน้ากูเองเลยดาบกูแรงอ่ะ
มึงดูหายเลย
ไม่อยู่ในกล่องมึงเราเก็บให้ละ
แล้วมึงเก็บไว้ทำดอเลย
เก็บไว้ในกล่องมึง
ไม่มีแต่ของอากาศเว้ย กว่าจะได้ออกไปท่องโลกกว้างกว่าจะได้เสร็จ ไปเราไปเราไป
เอาของไหมเอาของไหมเดี๋ยวให้
อ๋อเอาดาบมา
ไม่
ขวานอะไรมาก็ได้นี่
เอานี้ไปโยนไปละอันนึง
เออ โอ้ what the fuck ไปไปเข้าโลกกว้างมา
ไปไหนไปไหน
ยามฝนตก ตามมาตามมา
มีดาบยัง
ไปเที่ยว ไม่มี ไปตัวเปล่าเงี้ยไป
เอาป่ะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
เอาดาบไหมเอาดาบไหม
เอาดิ
เอามาเอาดิ
ช่องแมวละ ไปอย่างเงี้ย
เอา
ไป
นี่สว่างเลย
ไปเดินเที่ยวกัน แกะจ้า โอ้ย โอ้ย
อย่าลืมเอ้ยมาร์คบ้านไว้ก่อนดีเดี๋ยวหาย
มาร์กยังไง
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
มันมีภาคหนึ่งเคยจำได้ว่ามาร์คได้
เดินตามแม่น้ำไปดูเดินตามไปเรื่อยก็เจอบ้าน
เออไป
นะ ไป ก็กูเดินตามแม่น้ำทำไม
เย็นเลย
ถ้าเสียงอาจจะเสียงพวกเราอาจจะไม่ดีก็ขออภัยนะครับ คือว่า เสียงคนเยอะ บ้านผมไม่ได้คนเยอะนะ อย่ารู้เลย <laughs> บ้านผมไม่ได้มีคนเยอะที่ ข้างบ้านนะหรอก
หิวว่ะ ในแม่คาบหิวนะไม่ใช่คน
เออ เหรอ มึงหิวแล้ว กูดี
หาหากันไหม
ขึ้นมาบน ไม่ผมไม่หางั้นกูไม่หิว
โอ้ย
มึงหิวเหรอ ตอนนี้เหรอ พุงมึงเหลืออะไร อืมกูหลด ดีดีบัง ไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ก็ขึ้นได้ไม่ยอมขึ้นว่ะ
ชีวิตผมครับ ขอโทษครับ เราเดินกับทางแม่น้ำเอาอะ
เฮ้ยเดี๋ยวลงแม่น้ำนะ
เจอเจอเจอ แม่น้ำมีตั้งหลายแม่น้ำ ปิงวังยมน่านนี่ ปิมวังยมน่าน
ขี้เกียจสร้างนะเว้ยของดีอะไรอยู่ตรงนั้น
ก็มีอ่ะ เราเดินกลับบ้านไป
หาชื่อเอาเองนะ
กลับบ้านกลับบ้าน
เจอเสียอยู่เห็นละ
โอ้ยขุดขุด มันบังเว้ย รักโลก
คนละทางละเสียคนละทาง
อยู่ไหนอยู่ไหน
หาหาสีขาวๆลอยดิ หาสีขาวที่มันลอยลอยอยู่อะนี่ไงเราอยู่บนดิน
บิน
เนี่ยเนี่ยที่มันมีไฟอะ
ตามแม่น้ำ
อืมหาไฟด้านหลังด้านหลัง
เราเห็นมึงแล้ว
ตามมา
ทางนั้นหนอ
เออ
ตามแม่น้ำไป เออเดี๋ยวเจอกันว่าใครถึงบ้านก่อน แข่งกันเปล่าใครถึงบ้านก่อนไอ้น้อง ว่ามึงเดินมึงได้เปรียบอ่ะ เอาชิบหาย
ไม่เดี๋ยวก็ต้องลงแม่น้ำ
แม่น้ำตันเบอร์ดู ไอชิบหายแล้ว
บายบาย
กูจำได้นะเว้ยว่าอยู่ที่ไหนนี่ไงแม่น้ำโอ้ยเหี้ยชิบหาย รอดครับ โอ้ไอ้น้ำหน้าเราไปตั้งไกลอยู่ เดินเร็วเหรอเดินเร็วเหรอฮะ เดินเร็วเหรอ เดินเร็วเหรอ เดินเร็วเหรอเดินเร็วเหรอ
เดินอะไรว่ายน้ำอยู่
ว่ายน้ำเร็วเหรอ
เฮ้ยเจอหมาเฮ้ยหมู
หมูพ่อ ก็ไปครับ กูจะแซงมึงให้ได้กูบอกให้ตอนนี้กูอยู่ไหน
เฮ้ยหลงบ้านแล้วเปล่าวะอ๋อยังไง
กูถึงบ้านแล้วเสียใจด้วย เย้กูนะเอ้ย เสียไปว่ายน้ำมึง อะดูอะดู ไปนอนก่อน โอ้โทรศัพท์เราโคตรร้อนเลย
เดี๋ยว หาของแดกกัน
นอน
กินของ
นอนก่อนนอนก่อน
งอกกิน
ได้กี่โมงอะ โอ้ยเอ้ยเราต้องเราต้องไปลิมิต นะ
ตอนนอนแอบไปฆ่าดีกว่า
เฮ้ยอะไรอะไร กูตื่นอยู่นะเว้ย ปิดประตูปิดประตู
ไปดิไปดิ ดาบไปแรงกว่า นอนนอนเอาดีอะนอนนอนนอน มาดิ
จะตามกูมา กูจะไปเที่ยวแล้ว
กูตีประตูออกได้
ไม่มีอะไรที่มัน
เฮ้ยเสียเอาดีดี
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุด
หล่นก็ไม่ตาย
กดดิ เดี๋ยวกดออกอ่ะ
มันต้องนอนทั้งคู่เว้ยเส
ไม่เอากูไม่เป็นเกย์
มันจะได้เร็วไอ้นี่มันนาน
กูไม่เป็นเกย์
คนหนึ่งมันนาน
กูไม่เป็นเกย์
มึงก็ขุดเตียงออกดิเอ้ยไม่ได้ดิ เออ
เออเห็นไหม
มึงก็ไปหาที่นอนของมึงซะ
นี่คือที่นอนของกู
มึงไปนอนหน้าบ้านซะ
อย่าอย่า
เห็นไหม
นี่ห้องกูอย่ามาเสือกเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ
เร็วเลยเห็นไหม
อ่ะ ตื่นเช้าวัยรุ่งตุ้งแมว ลงไปทำงานหาข้าวหาปลา ไอ้สัส
ไปไปตกปลาไหม
นั่นไง
ดิ
อ๋อก็จบไปแล้วนะครับกับเกมนะครับก็ ขอพักเพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับก็ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับกด subscribe เลยครับข้างบน ข้างล่างมีกดติดตามก็ได้ครับขอบคุณครับ